สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่ช่วงที่ทำนิวได้ไหมเรียกว่าอนิเมะแอนเจอร์แล้วกันนะครับเอออนิเมะแวนการ์ Vanguard นะครับตอนนี้ตัวเกมโดนเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองทุกคนจะเห็นได้ว่าตอนนี้เราเป็นโมเดลที่ DMCA นะครับหรือโมเดลที่โดนลิขสิทธิ์นั่นเองโดยที่ตอนนี้เนี่ยอนิเมะแวนการ์ Vanguard เนี่ยโดนลิขสิทธิ์เป็นในส่วนของ JK j หรือจุชิซึคาเซ็ครับมหาเวทผนึกมานนั่นเองเ,องเนาะแม่พอทำมางะใหม่ประกาศจะทำภาค3ภาคสี่ก,ก,กออ็โดนเล่นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูกันนะว่าตัวเกมเขาจะ ยงไงแต่ตอนนี้เนี่ยเรามีข้อมูลนะครับเรามีข้อมูลมาส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าเราอาจจะยังคอนเฟิร์มไม่ได้แต่สิ่งที่คอนเฟิร์มได้แล้วก็เป็นคําถามที่เราไปถามเดฟตั้งแต่ก่อนเกมเปิดเลยนะครับและตัวไพเซฟที่เป็นโอนเนอร์จากเดฟเป็นจากเดอเดฟเป็นโอนเนอร์เนี่ยเขาก็ได้คอนเฟิร์มมาเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่คอนเฟิร์มสิเขาตอบคําถามไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วก่อนเกมเปิดเลยโดยที่คําถามเนี่ยเราถามไว้ช่วงวันที่2 1กรกฎาคมพศ2 0 2 4นบ่ะครับก็คือปีที่แล้วช่วงกลางเดือนกรกฎานั่น ใครกำลังเป็นปัญหาการ a f ฟฟาร์มในระบอกรัวค้างลุดกลางคันแอปยูจิโฟนช่วยคุณได้เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคาวหรือเรียกคห้า้าใจง่ายคือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมาแถมยังมีออโต้คลิกที่ไม่ทําให้หลุดจาักการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่แวันละสิบาทเท่านั้นหรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้โดยแพ็แกเกจที่ผมแนะนําจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็กเริ่มต้นเพียงวันละสบาทถ้าใครสนใจอย,อยากลองใช้งานสามารถโหลดผ่าน o o เกิล a y App Store หรอือย่าลืมใส่โค้ดที i m e s เพื่อรับส่วนลด20บาทด้วยโดยที่คาําบามทดบไี่ยนอ ือถ้าเกิดเหตุการณ์เรื่องลิขสิทธิ์เกิดขึ้นนะครับเขาจะทํำยังไงนะนี่นะครับเราก็ถามไปเราถ้าเราอ่านเต็มประโยคก็คือแบบ I have a f a s h i o n ชั่นฟอมแฟนฟอมแฟนนะครับก็คือ,เ,อ,อเ,รเราเนี่ยมีคําถามจากแฟนๆของเรานะครับว่าอนิเมะแบนการ์ดเนี่ยจะโดนถ,ถ้าโดนก๊อปปี้ไท์นะครับนี่เขาใช้คําว่า if นะ,ะถ้าอนิเมะแบนการ์ดโดนก๊อปปี้ไท์หรือว่าเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยเขาจะทํำยังไงนะครับไพ่เสพก็ให้มา,มา,มาให้คำตอบมานะครับเออลินพันธ์เพิ่งตื่นทันทีนะครับ ไปเสให้คําตอบมานะครับเขาจะทําการอ d ดิ m โมเดลนะครับก็คือการแก้ไขโมเดลนะครับเรื่องของที่โดนลิขสิทธินะนะอาจจะตอนนี้ก็คือ g t k หรือจูจิสึไคเซนนั่นเองนะครับมแมพูดมันรู้เรื่องกบพูดเร็วเลยทุกทีแล้วก็เขายังให้คําตอบอีกว่าเกมอื่นก็ดูจะไม่มีปัญหาอะไรในการใช้โมเดลที่เป็นอนิเมะนะครับก็เดี๋ยวราดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เรานี่เราก็คุยกันมาอย่างเพิ่มอีกนิดนึงก็คือเหตุผลที่ถามนะครับเนื่องจากว่า หลายหลายคนนะครับหรือว่าผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยถามคําถามนี้เพราะว่ากลัวปัญหาเหมือนกับเอเอนะครับแบบมีมีผลมาจากเอนั่นแหละเพราะว่าอนิเมะเอเวนเจอร์ถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับก็จะเป็นแบบหนึ่งที่โดนลกษสิ์ไประยะเวลาเป็นปีเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมอนิเมะมันกัดเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจหรือว่าทุกอย่างเลยนะครับมาจากอนิเมะ v อเวนเจอร์นั่นเองนะครับแต่ว่าบางส่วนเขาก็มาแก้ไขให้ใหมันเป็นแบบของตัวเองนะเอออันนี้ก็ถือว่ายกมือยกนิ้วให้เขาเลยนะครับแล้วก็ อันนี้คือข้อดีเลยที่เกมเนี่ยไม่ได้ปิดแบบปิดให้บริการไปเลยนะครับไม่ได้ปิดอัปเดตหรืออะไรเลยเขาแก้มาในส่วนของเซิร์ฟใหม่แล้วแต่ว่าเซิร์ฟเก่าเนี่ยยังมีโมเดลอยู่นะครับเอออันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะก็เดี๋ยวรอดูนะว่าเขาจะทําการ s h u t าว w n เซิร์ฟหรือเปล่านะเออเกาะนี้นะครับแล้วก็เราก็คุยกันไปอีกนิดหน่อยนะครับแล้วเขาก็อาเผยเสได้ให้ข้อมูลมาอีกนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วในช่วงนั้นแล้วก็เรารู้อยู่แล้วนั่นเองนะครับ ไพ,พ่เซฟเนี่ยบอกไปนะว่า a a เนี่ยแก้โมเดลได้ตั้งแต่ช่วงวันแรกๆแล้วนะเป็นไหมไอเอฟิ i ส์เดอะคอปปี้ไลท์อิชูวินเดนะครับก็คือใช้เวลาในไม่กี่วันในการแก้ลิขสิทธิ์แต่ตัวเจ้าของเกมเนี่ยเลือกที่จะไม่ปล่อยมันออกมานั่นะครับแล้วก็ d e v d e v e l o ออ่ะอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับแม่เราอัปเดตข้อความจำนิดนึงนะครับสิ่งที่ไพ,พ่เซฟบอกเนี่ยไม่ใช่ข้อมูลที่ผิดแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราจาได้จริงๆ ตัวเดฟจากอนิเมะเอเวนเจอร์มาจากอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเดฟอนิเมะเอเวนเจอร์สิแล้ว,ว่าอ่าคนทำอนิเมะเอเวนการ์ดเนี่ยเป็นเดเวล็อปมาจากอนิเมะเอเวนเจอร์เลยนะครับแบบหลายหลายคนมาแบบนี้เยอะมากนะครับอ่ะก็ถ้าอย่างที่เรารู้จักก็คือคุณเลฟไลท์ที่เคยเป็นคนคนทริบูเตอร์ตอนนี้ไม่รู้เป็นอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้เราพาไปดูนิดนึงนะอ่าล้วก็อยากจะบอกว่าช่องเราเป็นช่องหนึ่งที่อัปเดตอนิเมะเอเวนการ์ดเยอะมากนะครับถ้าใครมองดีๆเราอวยตัย้งแต่ก่อนเกมเปิดอยู่แล้ว แล้วก็คนที่ผมจําได้แบบ100เปร์เซ็นเลยก็คือคุณบลัสหรือเบลสหรืออะไรสักอย่างเยคนนั้นเนี่ยก็เป็น d e เวล o อจากแมปอ n นิเมะแอดเวนเจอเหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็ตอนที่แมปกลับมาก็ไม่เลือกที่จะกลับไปด้วยนะครับโอ้โหถือว่าแบบเข้าใจนิ่งมากนะครับอ่าก็คงจะรู้นะว่าอ n นิเมะแอดเวนเจอรน่าจะเปลี่ยนเจ้าของนี่น แม้ตอนนี้ไม่รู้เขาอยู่หรือเปล่าน่าจะออฟไลน์อยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ชัวนะแต่จะมีเดบจาก AA เยอะมากนะครับคนที่ทําแมปให้กับอนิเม a เ e นเจอก็มาทําให้กับแมปอนิเมะแฟนการเหมือนกันนะครับซึ่งเขาน่าจะเป็นแบบรู้จ้างอะไรพวกนี้เนาะจ้างเงินมางานไปอะไรประมาณนี้นะแล้วก็รื้อความจําอีกนิดนึงนะครับสําหรับคนที่ยังบอกอยู่นะครับว่าเอออนิเมะเวนเจอรไม่ดีขนาดนั้นแต่ทุกอย่างแต่ทุกแมปเนี่ยเกิดจากแมปนั้นทั้งหมดเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วตอนตอนจบของเรื่องนี้นะครับ เขาก็คงจะมีแนวทางของตัวเองเหมือนตอนที่เป็นอยู่ณนปัจจุบันเลยนี่นะครับส่วนตัวบอกว่าถ้าแมปนี้โดนลิขสิทธิ์ก็ยังคงเล่นอยู่นะเดี๋ยวเราดูกันว่าเขาจะแก้โมเดลเยอะขนาดไหนแล้วก็เขาจะโดนอีกกี่แมปนะครับอ่าแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเกิดตั้งแต่8ปดโมงเช้าวันนี้แล้วแต่ว่าเราเพิ่งตื่นนะครับนี่เขาตัวพิตตี้พินเซตเขานี้เขามาบอกนะครับอ่าไม่ถูกเนี่ยช่างมันแล้วกันนะครับเขาบอกว่าไอวี AB ไม่ได้หายไปไหนนะครับแล้วก็จะไม่มีวันประมาณว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่เขาให้คําสัญญาไว้นะซารดเมนก็เป็นการเป็นการแซลตัวเองนะครับอ่ะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในวันที่18เดือน9นะครับก็ถ้าจะให้บอกแล้วก็คือตัวทำโซนบ้านเขานะครับจะเป็นวันที่18เหมือนบ้านเราแล้วก็ทำโซนบะบางคนนะครับจะเป็นวันที่17นั่นเอง อ่ะยูรุนี่น่าจะเป็นคุณคาซิโอหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับนี่เป็นเจ้าของเกมนะไม่แน่ใจว่าเอ่อเจ้าของเกมยังอยู่หรือเปล่านะครับเออไม่ใช่เจ้าของเกมสิคุณคาซิโอที่เขาเคยเป็นเอ่อเซมิโอออเนอร์นะครับเป็นหุ้นส่วนอย่างนี้นั่นแหละอ่าแต่ก็เดี๋ยวรอดูนะครับอย่างที่บอกไปนะว่าเราตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลอะไรมากนะครับในคอนเทนต์เคเตอร์แชทก็ไม่อยากบอกอะไรเยอะเนาะเพราะว่าเอ่อเดี๋ยวมันจะ เป็นไปกันไป,ไปเป็นเรื่องบางอย่างที่มันใหญ่กว่าเดิมนะครับแม่แล้วก็ไพเซพก็ได้มาทำการแซลเรียบร้อยแล้วนะครับแม่ตามสไตล์แบบนี้เลยที่เขาจะทําการทุกคนน่าจะเรียกว่าแซะนะครับแต่ส่วนตัวเรื่องมองว่ามันเป็นการแซลแบบแซลเจ็บๆแล้วนะครับอ่ะก็เร,เรียกว่าแซะก็ได้นั่นแหละอ่ะเขาก็ได้มาแซลนะครับว่าได้เวลาปิดเกมแล้วนะครับแล้วก็หายเงียบไปเป็นปีนะเอออันนี้ก็คือ a a แน่นอนนะครับอันนี้มเอเจอร แล้วก็เผื่อใครไม่รู้นะครับว่าตัวเดฟในแมปนี้บางคนนะครับใช้คําว่าบางคนหรือว่าคนที่บูเตอร์ที่เป็นที่ปรึกษาเนี่ยเขาเป็นเทสเตอร์เอนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเลยอ,อย่าง2คนนะครับก็คือดิม่สปูลกับอีกคนหนึ่งชื่ออะไรลืมไปแล้วเออสองคนนั้นครับเป็นเทสเตอร์อนิเมะ d อ e เ t นเจอร์นะแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับแมบอนิเมะบรรยากาส่วนหนึ่งเรียกใช้คําว่าส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับได้มาเป็นเทสเตอร์ในแมปอนิเมะบรรยากาศด้วยเออเขายังอยู่ไม่ไม่น่าอยู่แล้วนะครับ ตอนแรกคุณดิมิสปูเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในเดฟบด้วยนะแต่ตอนนี้โดดโดดยุดไปแล้วแล้วก็ตอนนี้เหมือนจะหายไปแล้วหรือเปลี่ยนชื่อก็ไม่รู้นะครับจำไม่ได้แล้วว่าเขาอยู่กับใครอีกคนนึงแต่จําได้ว่ามีอีกคนนึงนะขอภัยด้วยถ้าให้ข้อมูลไปแต่จําได้ว่าดิมิสปูนี่แหละเป็นเทสเตอร์ในแมปแอคเวนเจอร์แล้วก็มาเป็นเด็บแล้วก็เป็นเทสเตอร์ในแมปนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะว่าในแมปแมนการ์เนี่ยจะทําการแก้ไขเรื่องลิขสิทธิ์ยังไงส่วนตัวคิดว่าเรื่องต่อไปที่อาจจะโดนก็็คคืออดรกนบบมัตะะ่ นี่เราจะสังเกตได้ว่าก่อนหน้านี้นะครับอันนี้เผื่อใครไม่รู้แถมให้นิดนึงนะก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีแผนที่จะทาเป็นซุคุระแวนการ์ดที่เป็นร่างสีแขนนะแต่เขาบอกว่าหยุดไปเนื่องจากว่าเหมือนจะมีเหตุผลเรื่องนี้ก็สินะครับอันนี้เท่าที่จําได้ใน,ในสเตทท,ที่เขาคุยกันนะครับจาได้อยู่นะว่าเขาเคยพูดเรื่องนี้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้กันนะครับในส่วนของข้อมูลใครรู้อะไรเพิ่มเติมขอเป็นข้อมูลจริงนะครับส่วนตัวมองว่าไม่อยากให้ข้อมูลแบบให้ข้อมูลกันผิดๆนะครับเดี๋ยวคนเล่นเขาจะอดแบบใจอ่อกันนะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าเดี๋ยวตัวเกมก็น่าจะมาแก้โมเดลนะครับในส่วนของหัวหรือว่าชุดแต่ว่าเขาจะทำยังไงให้ มันไม่เหมือนลีกเออเหมือนแบบต้นลิขสิทธิ์ถ้าสังเกตดีๆตัวในเกมนี้นะครับจะไม่มีเรื่องวันพีชเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ตัวในวันพีชเนี่ยจะโมเดลไม่ตรงขนาดนั้นนะครับเออไม่ตรงขนาดนั้นวงเล็บไว้ว่าในตัวใหม่ๆนะแต่อันนี้ก็ยังตรงอยู่นะครับอย่างถ้าใครสังเกตดีๆก็คือเจ้าคาตาคุรินะครับเออมันชื่ออะไรไม่รู้นี่เลยนะครับในส่วนของเจ้าตาคาตาคุริก็โมเดลเกือบจะตรงนะครับแต่ก็ไม่ได้ตรง100%เรพราะว่าเขาหลีกเรื่องลิขสิทธิ์นั่น ก็คิดเห็นกันยังไงนะครับถ้าแบบนี้ทำโมเดลให้คล้ายกับอนิเมะมากที่สุดแต่ว่าไม่ใช่อนิเมะนะครับก็รองคอมเมนต์กันดูนะหวังว่าเกมจะไม่หายไปเป็นปีเหมือนอีกแบบนึงนะครับอันนี้เราเสียใจมากเลยนะถ้ามันจะหายไปแบบนั้นอีกนะครับแต่ขอร้องเลยนะว่าหวังว่ามันจะไม่เป็นแบบอนิเมะแอนเจอร์นะครับอ่แเราก็นี่เป็นข้อมูลล่าสุดเลยนะครับที่ตัวเดมเนี่ยเขาจะได้เขาจะทำการรีโมเดลเป็นในส่วนของโทจินั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นเรียกว่าโครงร่างนะครับชุดของโทจิใหม่นะ โอ้มายเซอร์แบบเทสดีสุดหล่อเลยนะครับวังว่าทุกคนจะถูกใจกับการรีดีไซน์ของเจ้าตัวโทจิหรือว่าตัวจากอนิเมะชื่อเรื่องว่าจูจิสึไคเซ็นนะครับเออชอบลื่มชื่อเรื่องมันขอัยด้วยนะอลก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าตัวเกมเนี่ยจะโดนลดความนิยมลงไหมแต่ส่วนตัวมองว่าก็ยังรู้สึกว่ามันยังดีอยู่นะครับเดี๋ยวรอดูนะว่าตัวอนิเมะเรื่องอื่นจะมาฟ้องลิขกิทธิ์แบบนี้อีกไหมนะครับแม่กอดทางกูรหลือเกินนะครับก็ประมาณนี้กันนะครับเรืร่องของการพูดถึงข่าวสารทั้งทีี่่เเป็น อราจะอาจจะไม่ได้พูดถึงกันแล้วเนื่องจากว่าช่องเรามีคนติดตามเพิ่มขึ้นนะครับไม่อยากแจ้งอะไรที่มันเป็นเท็จแล้วก็ทุกคนอาจจะแตกตื่นก็นได้เพราะ,ะนั้นก็ใครที่ชอบเสพข่าวแบบลีกหรือว่าแบบพวกเป็นเฟคนิวเนี่ยก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับใครอยากรู้เรื่องเฟคนิวก็ลองเข้ามาดูในไลฟ์ Life เราน่าจะดีกว่านะครับเพราะาถ้าเราทำคลิปไปเนี่ยคนมันจะตื่นตระหนกนกันนะครับเพราะว่าบางข่าวที่เราได้มันมาเนี่ยก็มาจากข้อมูลทั้งจริงแล้วก็ปลอมนะครับเพราะงั้นก็ฟังหไวห้หูอย่างที่บอกไปนะครับ <ๆ S 1> สำหรับนี้นะครับขอรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับถ้าพูดชื่ออะไรผิดไปขอไยด้วยถ้าพูดอะไรติดขัดขอไปจริงๆนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ